ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามผู้คนทุกท่านนะครับ ก็ได้มาเจอกันกับช่องเกษตรตามใจอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องเกษตรตามใจ จะมาปลูกผักสาบนะครับผักสาบหรือผักอีนูนนะครับท่านผู้ชม ปลูกผักสาบกับผักอีนูน ทางแถวภาคอีสานเขาเรียกว่าผักอีนูนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทางแถวภาคกลางกับภาคเหนือเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่าผักสาบนะครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องเกษตรตามใจจะมาปลูกนะครับ แล้วคลิปก่อนหน้านี้นะครับช่องเกษตรตามใจก็ได้ พูดถึงและหาท่านผู้ดูผู้ชมมาดูว่าการ จะอยู่รอดของเกษตรกร นะครับก็ให้ก็พูดคุยกันไปเรื่อง ของ การทำโคกหนองนาไปแล้วนะครับอันนี้ก็ช่องเกษตรตามใจก็จะพยายามทำให้มันต่อเนื่องนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะได้เข้าใจนะครับก็จะได้เข้าใจ และบางทีถ้าเห็นแล้ว ซึ่งมันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันเนี้ยบางทีท่านผู้ชมก็ อาจจะมีความคิดเห็นที่ดีว่าเออทำไปแล้วเออมันดีเนาะ แล้วนึกอยากจะทำนะครับก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ก็ช่องเกษตรตามใจเคยบอกเคยพูดอยู่แล้วนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เอางบที่เรามีปลูกทุกอย่างที่กินได้ ใส่ทุกอย่าง ที่ที่ว่างอยู่นะครับที่เราปลูกได้นะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้ก็คือต้นหักสาบนะครับท่านผู้ชม ต้นหักสาบ ผมได้สั่งซื้อมานะครับ สั่งซื้อมา ก็ คือว่าตัวนึงแพงไหมก็แพงพอสมควรนะครับท่านผู้ชม แพงพอสมควร ในเมื่อความเราอยากได้นะครับความเราอยากได้ แล้วก็เพื่ออนาคตต่อไปนะครับท่านผู้ชม เพื่ออนาคตต่อไป ว่า ผมก็คิดว่ามันคุ้มนะครับ ถ้าเขาไม่ตายถ้ามันรอดนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันรอด ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าของเขานะครับท่านผู้ชมเจ้าของเขาบอกว่า มันเป็นพันธวายนะครับพันธวาย แล้วบางท่านบางคนก็ ทางแถวบ้านบ้านผมนี่ก็มีนะครับแต่มันมีเป็นที่นะครับท่านผู้ชมมันมีเป็นที่ แต่บ้านผมเนี่ยมันจะไม่มีนะครับเมื่อก่อนก็มีอยู่นะครับที่ตรงนี้ที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูดูอยู่นี่มันก็มีนะครับ แต่บังเอิญ มันติดอยู่กับใกล้อยู่กับคันที่นะครับใกล้อยู่กับคันที่ แต่ทีนี้คนมาเช่าเช่าที่ที่ทำเนี่ย เขาไม่รู้ว่าหลักคันที่อยู่ที่ไหนนะครับเขาเลยมาโค่นนะครับแต่ที่จริงแล้วมันอยู่ในที่ผมนะครับ เขามาโค่นต้นไม้ที่เขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วเขาก็ฟันเครือหรือฟันเหาเขาขาดไปนะครับแล้วเขาก็แตกมาอีกทีนึงละนะครับ แตกมาทีนึงผมก็ พยายามรักษาเขาไว้แต่ทีนี้เขามาฉีดยานะครับมาฉีดยาฆ่าหญ้าเขาก็เลยตายไปนะครับ แต่หันเนี้ยนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับเขา เท่าที่ผมเห็นเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็ดูมาหลายหลายที่หลายเจ้านะครับ เขาบอกว่าฮันฮาวายเนี้ย เขาติด ลูกตลอดทั้งปีนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยสั่งซื้อมานะครับสั่งซื้อมา ก็ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็ร้อยหนึ่งนะครับต้นละร้อยนะครับท่านผู้ชม แต่มันก็ไปรวมค่าส่งแล้วนะครับไปรวมค่าส่งแล้ว ก็ตกไปร้อยห้าสิบบาทต่อต้นหนึ่งนะครับผมก็ซื้อมาทั้งหมดตอนนี้ ก็ หกต้นนะครับหกต้นก็ตกไปเฉลี่ยทั้งหมดแล้วก็ร้อยหกสิบบาทนะครับ แต่นี่ผมจะมาปลูก นะครับ แล้วที่ผมปลูกวันนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ นั่นให้ดูอีกทีนึง อันนี้ขี้ไก่นะครับ ท่านผู้ชม ขี้ไก่ ก็ใบก้ามปูนะครับใบก้ามปู ผมเอามาผสมกันนะครับ เพื่อให้เขาได้เป็นปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะมาคลุกเข้ากับดินแล้วก็จะมาปลูกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ผมก็ขอปลูกก่อนนะครับปลูกเสร็จแล้วผมจะมาให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับนี่ผมก็ให้มาดูกันนะครับอันนี้ผมปลูกเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็ปลูกเสร็จแล้วแล้วผมก็ปักค้างไว้ให้เขาก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ปักค้างให้เขาเลื่อยให้เขาขึ้นไปก่อนนะครับ นี่ยังไม่แบบยังไม่ทำแบบถาวรนะครับก็ให้เขา โตขึ้นไปก่อนนะครับแล้วผมจะมาทำค้างทีหลังนะครับอันนี้ก็ ปลูกให้เขาติดให้เขาขึ้นค้างไปนี่ก่อนนะครับนี่ผมก็เอาไม้มาปักไว้อย่างนี้ละนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ ผมปักค้าง ให้เขาไว้ไกลหน่อยนึงนะครับนี่ท่านผู้ชม นี่ก็เลยมัดขึ้น ค้างยังไม่ได้นะครับก็ให้เขาหอดยอดอ่อน หอดยอดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วผมจะมา ไอ้มัดขึ้นทีหลังนะครับแต่ก็ปักค้างไว้ให้เขาละเตรียมให้เขาขึ้น ละนะครับ นี่นะครับก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ก็ให้มาดูกันนะครับปลูก อันนี้ตามสไตล์ของ ช่องเกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แต่ถ้า ถ้าพูดถึงนะครับท่านผู้ชม ถ้าพูดถึงถ้าเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ ระหว่างผักสาบเนี่ยถ้าผมสังเกตนะครับผักสาบหรือผักเอนูนเนี่ยนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกันกับ พืชผัก ล้มลุกเหมือนที่เราปลูกบ้านนะครับเป็นถั่วเป็นบวบเป็นแตง อะไรเนี้ยนะครับที่เป็นเผาเนี้ยนะครับท่านผู้ชม แต่ผักสาบหรือผักเอนูนเนี้ยผมว่าค่อนข้างเขาค่อนข้างจะโตช้านะครับ แต่ปลูกแล้วเขาอยู่ได้นานเลยนะครับอยู่ได้นานเลย ชั่วเป็นอายุคนเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ที่ผมสังเกต ที่เขาขึ้นอยู่กับป่านะครับผมสังเกตอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรไปรบกวนเขาไม่ฟันไม่อะไรไม่ ขุดรากขอนโคนหรือไม่ ต้นไม้ไม่โค่นไม่ดึงรากเขาขาดเนี่ยนะครับเขาเขาเขาอยู่ได้นานเลยนะครับ คือเขาค่อนข้างจะโตช้าหากไปเปรียบเทียบกับ ถั่วบวบแตงอย่างนั้นนะครับ อันนั้นโตไวเลยนะครับอันนี้ก็ มันเป็นตามระบบตามธรรมชาติของเขานะครับ พืชขายพืชมันเขา ในลักษณะเด่นในลักษณะด้อยแต่ละพืชมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ